โอเคครับมาดูระบบไฟในรถนะครับ หลังจากติดตั้งกาววายนะครับ อันนี้คือก่อนติดตั้งกาววายนะครับมาดูว่าระบบไฟเป็นยังไงนะครับ อันนี้เมื่อติดกล่องบาลานซ์ไฟครับจะโชว์สถานะไฟต่ำสุดและสูงสุดนะครับ อันนี้คือไฟสูงสุดเมื่อไดชาร์จทำงานนะครับ ส่วนนี้เป็นไฟที่ รถใช้นะครับคือ 9.1 โวลต์ เดี๋ยวมาดูว่า พอเราติดกาวไปแล้วเนี่ย กาววายจะช่วยได้มากแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวดับเครื่องก่อนนะครับ นี่ครับ ติดกาววายเข้าไป โดยช่างผู้ชำนาญการนะครับนี่ครับ ดูการเดินสายกาวนะครับ นะครับนี่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราจะดูสตาร์ทว่าพอติดกาวไวเข้าไปแล้วเนี่ยระบบรถจะรถในไฟรถจะเป็นยังไงนะครับ สตาร์ทปึ๊บ นี้ไฟสูงสุดเมื่อไดชาร์จทำงานนะครับ มาดูว่าสังเกตว่าไฟเนี่ยจะเหลือแค่ 8.6 โวลต์ก็คือหมายความว่า พอติดกาวไวไปแล้วเนี่ยไฟในรถเนี่ยใช้น้อยลงนะครับ สังเกตว่า ก็หมายความว่าในรถเนี่ยจะใช้ไฟประหยัดไฟขึ้น ทำให้รถเนี่ยใช้ไฟได้เต็มประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ประหยัดแบตเตอรี่ขึ้น ไฟเดินเรียบขึ้น
ไม่ยืดอายุแบตเตอรี่
ช่วยยืดอายุแบตเตอรี่ด้วยนะครับ นี่ครับเหลือแค่ 8.6 โวลต์เอง จากที่ก่อนติดสายกาวนะครับ 9.1 โวลต์ นะครับ เรียบร้อยครับ สรุปก็คือ พอติดกาวไวไปแล้วเนี่ย ไฟในรถเนี่ย จะใช้ สมบูรณ์มากขึ้น นั่นหมายความว่าในรถเนี่ย กาวจะลงครบมากขึ้น ไฟก็เลยใช้น้อยลงนะครับ ช่วยยืดอายุแบตเตอรี่ ประหยัดไฟในรถขึ้น รถวิ่งดีขึ้น โอเคครับ ขอบคุณครับ